สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่แถวๆเดอะริเวอร์นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูน้ำนะครับ ตอนนี้เป็นสะพานมูลน้อยนะครับผม ครับเดี๋ยวจะพามาดูน้ำครับว่าน้ำขึ้นสูงขนาดไหนแล้วนะครับ ต้องบอกว่าปีที่แล้วนะสูงขึ้นสูงแบบ ปิ่มคอสะพานเลยนะครับ ต้องดูว่าปีนี้นะครับ น้ำจะมามากน้อยแค่ไหน ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้นะครับ ฝนที่บนก็ตกนะครับผม แต่ปีที่แล้วไม่ตกนะครับ แต่น้ำก็ยังท่วมนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่กลับรถนะครับ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ครับผมเป็นที่กลับรถนะครับกำลังสร้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วม เรียบร้อยแล้วครับ ดูครับเห็นไหมครับ นี่ครับปีที่แล้วนี่น้ำท่วมถึง คอตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับปีที่แล้วนะครับ ต้องรอดูนะครับว่าปีนี้นะครับ น้ำจะมามากน้อยแค่ไหนนะครับผม นี่ผมถ่าย ครับ เป็น มูลน้อยนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จุดนี้เป็นจุด ที่กลับรถนะครับทำที่กลับรถนะครับ ก็